วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 สำหรับวันนี้ทางทีมงานบ้านราช สถาบันบุญนิยม ก็ได้ออกเดินทางไปตั้งศูนย์ที่ชุมชนแผ่นดินทอง ดารุตฮาสนัย ซึ่งก็เริ่มขนของเตรียมตัวกันตั้งแต่เช้า และได้ออกเดินทางกัน ในระหว่างเดินทางนั้นบรรยากาศสองข้างทางก็เหมือนกับชนบทในต่างจังหวัด ที่มีทุ่งนา บึงดอกบัว คนปั่นจักรยาน หรืออื่นๆ อีกมากมายที่ชนบทมี ที่เขตหนองจอกนี้ก็เป็นชนบทของชานเมืองกรุงเทพอีกแห่งที่ยังมีธรรมชาติ บรรยากาศที่งดงามให้เราได้ชื่นชม และเมื่อเดินทางมาถึงที่ตั้งของศูนย์ ก็เห็นชาวบ้านจำนวนหนึ่งมาคอยอยู่แล้ว และทางทีมงานของชุมชน ก็ได้จัดสถานที่รอรับอยู่แล้วค่ะ ทางทีมงานสถาบันบุญนิยมและชาวบ้าน ก็ได้ช่วยกันยกของลงจากรถ และจัดเตรียมสถานที่ หลังจากนั้นนะคะก็มีพิธีการเปิดงานจากท่านประธานเล็กน้อย และเริ่มกิจกรรมต่างๆ ที่ทางทีมงานสถาบันบุญนิยม เปิดให้เรียนรู้กันค่ะ กิจกรรมที่ทางทีมงานนำมาให้ทางชุมชนได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็มีการทำซาลาเปาปาต้องโก การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำลูกพิสบอม การเพาะถั่วงอก การกำจัดขยะสด ให้คำปรึกษาสุขภาพกับแพทย์วิถีธรรม และแจกอาหารมังสวิรัติค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดี มีผู้มาเรียนรู้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าที่เรามาถึงนะคะ บรรยากาศในตอนเช้าจึงคึกคักเป็นพิเศษค่ะ กิจกรรมที่สนใจกันมากที่สุดก็คือการทำน้ำยาต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้กันทุกวัน แล้วก็การทำซาลาเปาปาต้องโก แล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะ
คุณลุงทราบข่าวได้อย่างไรคะว่าจะมีศูนย์มาให้ความรู้ที่นี่
จะทราบจากชุมชนข้างเคียงครับ หมู่ 12 13
อ๋อ เป็นประธานชุมชนเขาจัดเขาถามเขาบอกมาว่าจะมีเราก็จัดเตรียมกันมาให้ตั้งแต่เย็นวานละ
ก็รู้สึกดี <laughs> อยากได้ความรู้ ไปประกอบอาชีพบ้าง
รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่ายังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวกับการสอนแบบนี้มาลงที่ในชุมชนเลยอะค่ะ
รู้สึกดีมาก ๆ เลยครับ ที่นำความรู้มามอบให้กับชุมชนของเราครับ
ใจสิดีใจมากเลยรู้สึก จะได้ความรู้ไง จะได้รู้ไหมเนี่ยคนแย่งไม้ป้าละ
คิดว่าถ้าเกิดน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้จะนำไปใช้ได้อีกไหม
อ๋อแน่นอนวันนี้เราต้องเอาไปใช้ได้ของวันข้างหน้าเรามีน้องๆของเรามาเป็นตัวแทนมาดูไว้อยู่แล้วจะต้องไปสอนกันได้
ท่านคิดอย่างไรคะที่ให้เราทางเรามาจัดกิจกรรมต่างๆในวันนี้
ครับช่วงนี้ก็ชุมชนก็ได้วิกฤตนะเรื่องประสบปัญหาเรื่องอุทกภัย ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่กองทัพธรรมที่ได้สื่อสารมาถึงเรา แล้วก็มาเยี่ยมเยียนเราในวันนี้ ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง มีอาหารมาให้รับประทาน และก็สิ่งที่สำคัญก็คือมีมาให้ความรู้ครับมีกิจกรรมต่างๆ มาให้เราทำไม่ว่าจะเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆ น้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้านะสบู่เหลว แล้วก็ มีเรื่องการทำอาหารนะ มีอาหารก็มีพวกซาลาเปา มีการทำปลาต้องโก แล้วก็มีการเพาะถั่วงอก มีการทำพิชบอมนะครับ EM บอลนะครับ ก็ดีครับ
สำหรับวันนี้มีการตอบรับจากชาวบ้านไปอย่างที่หวัง
ครับผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนล่วงหน้าไว้แล้ว ก็บางคนก็ติดภารกิจ วันนี้ก็เป็นวันทำงาน บางหน่วยงานก็ทำงานนะ ก็เลย มากัน ก็คือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแม่บ้านอะไรที่ว่างเว้นจากภารกิจก็มาร่วมงานตอบกันอย่างดีครับประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่ทราบ
ค่ะวันนี้เราก็มาที่ชุมชนแผ่นดินทองดารุณฮาสนัยค่ะ เขตหนองจอก นะคะ คนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ประมาณทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ประมาณ100 คนค่ะ ทางชุมชนก็ได้รับความสนใจให้ความร่วมมือดีมากค่ะสถานที่ จะเตรียมไว้เรียบร้อย พร้อมทุกอย่างค่ะมาถึงแล้วก็มา ไม่ต้องมาจัดทำอะไรเลยก็มาวางสิ่งของแล้วก็จัดการลงไม้ลงมือทำ สาธิตให้พ่อแม่พี่น้องเลยค่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาไปมาแถบนี้รู้สึกว่าไปตรงไหนก็อบอุ่นทุกที่อะค่ะแบบว่าเป็นกันเองแล้วก็ รู้สึก จิตวิญญาณคล้ายๆกันนะคะเป็นคนที่แถบชนบทเหมือนกันเนี่ยค่ะ
สุภาพพึ่งตนนะคะ วันนี้นะคะได้มาที่หมู่ 9 หมู่ 11 นะคะของมัสยิดดารุฮาซาไนนะคะ ที่นี่เขาดีมากเลยนะคะพอมาถึงเนี่ยก็จะมีพี่ๆน้องๆเข้ามาต้อนรับ น่ารักมากเลยค่ะและสถานที่เขาจัดเตรียมไว้อย่างดีเลยเขาพร้อมที่จะต้อนรับพวกเราและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งดีงามที่เราจะมามอบให้นะคะแล้วส่วนใหญ่แล้วพอมาถึงปุ๊บเนี่ยเวลาอามีปัญหาเนี่ยเขาจะวิ่งเข้ามาช่วยโดยจริงใจนะครับจะช่วยจับนู่นแต่งนี่ซึ่งอาคิดว่าเป็นสิ่งที่ ในชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยจะหาได้ยากมากต้องยอมรับว่าคนที่นี่น่ารักมากนะคะ